ดีเกินคาด คนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ อยากรวย รีบทำเลยด้วยมะนาวเพียงหนึ่งลูก ยิ่งทำยิ่งรวย พลิกชีวิตยิ่งกว่าปาฏิหาริย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ คนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ยิ่งทำยิ่งรวยด้วยมะนาวเพียงหนึ่งลูก วางไว้ใต้หมอนทุกคืนก่อนนอน วิธีง่ายๆที่หลายคนมองข้ามแต่กลับพลิกชีวิตมาแล้วนับไม่ถ้วน นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่คือพลังของความเชื่อพลังของพุทธคุณ ที่แฝงอยู่ในธรรมชาติ ประกอบกับวาสนาในลายมือที่ไม่ธรรมดา คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ คือคนที่เกิดมาเพื่อเจอเรื่องแปลก แต่ก็มีบุญล้นเหลือ รอเวลาแทนผล ยิ่งทำยิ่งเชื่อยิ่งศรัทธา ชีวิตก็ยิ่งเปลี่ยน จากความจนก็รวย จะติดขัดก็คล่องตัว จากถูกมองข้ามกลายเป็นคนมีแสงสว่างในชีวิต ถ้าคุณคือหนึ่งในคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ขอให้ตั้งใจฟังคลิปนี้ให้จบ เพราะนี่คือคำทำนายที่จะเปิดดวงเปิดทางปลุกพลังบุญเก่าที่ซ่อนอยู่ ให้กลับมาทำงานอย่างเต็มกำลัง เพียงใช้มะนาวหนึ่งลูก วางไว้ใต้หมอนทุกคืน อธิษฐานเบาๆก่อนนอน ด้วยใจที่สงบนิ่ง โดยวางความเครียดในแต่ละวันให้ใจสะอาดพร้อมรับพลังดี แล้วคุณจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง เงินที่เคยหายากจะเริ่มไหลมา โอกาสที่เคยปิดจะเริ่มเปิดศัตรูที่เคยจ้องทำร้ายจะเริ่มถอยห่าง เพราะพลังของบุญและพลังของจิตได้ทำหน้าที่ของมันแล้ว หากคุณกำลังดูคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือแรงผลักดันของดวงชะตาที่พาคุณมาเจอเส้นทางใหม่ของชีวิต เพื่อเสริมบุญเสริมวาสนาให้กับตัวท่านเอง ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายสุดแม่นยำจากครูบาอาจารย์ผู้มีญาณ ขอเชิญชวนให้ท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับคลิปนี้ เพราะทุกการกระทำเล็กๆของท่าน คือการเปิดประตูบุญให้กับตนเอง ยิ่งกดยิ่งเชื่อมพลังดีให้ชีวิตเหมือนการจุดเทียนในใจ ให้สว่างขึ้นอีกครั้ง ขอให้ทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม จงพบแต่ความโชคดี ถูกหวยรวยเงินล้าน สุขภาพแข็งแรง ครอบครัวร่มเย็น สิ่งดีๆจงเกิดกับชีวิตของท่านตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คำทำนายจากหมอดูชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทย ได้เผยถึงความลับที่ซ่อนอยู่ในพลังแห่งธรรมชาติ และศาสตร์แห่งลายมือว่า คนที่มีลายมือรูปกากบาทบนฝ่ามือ ไม่ว่าจะอยู่บริเวณเนินพระพุธ เนินเสาร์หรือเนินพฤหัส ต่างก็มีชะตาชีวิตที่ไม่ธรรมดา คนกลุ่มนี้มักเกิดมาพร้อมกับภารกิจบางอย่างในชีวิต มักผ่านอุปสรรคหนักหน่วง มีชีวิตที่ผกผัน และในขณะเดียวกันก็มีโชควาสนาซ่อนอยู่ในตัว เป็นกลุ่มคนที่ฟ้าประทานพลังลึกลับมาให้ หากรู้จักใช้ให้ถูกทาง ก็สามารถเปลี่ยนชีวิตได้จากหน้ามือเป็นหลังมือ หนึ่งในวิธีที่หมอดูชื่อดังต่างยืนยันว่าทำแล้วเห็นผล นั่นคือการเปิดโชค รับทรัพย์ ซึ่งเป็นพิธีกรรมง่ายๆที่สามารถทำได้ในบ้านของตัวเอง โดยเฉพาะในเวลากลางคืน ที่พลังงานของโลกและจักรวาลเปิดรับกันมากที่สุด วิธีนี้ได้กลายเป็นกระแสในกลุ่มคนที่ศึกษาเรื่องโชคลาง ศาสตร์แห่งตัวเลข และพลังจิต เพราะเป็นวิธีที่ไม่ยุ่งยาก ไม่ต้องพึ่งพิธีใหญ่ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์แพงๆ แต่ผลที่ได้กลับน่าทึ่งอย่างไม่น่าเชื่อ วิธีการนั้นง่ายมาก เพียงแค่นำมะนาว1ลูก มาวางไว้ใต้หมอนของตนเอง ในห้องนอน ทำซ้ำทุกคืนติดต่อกัน7วัน หรือจนกว่าจะรู้สึกว่าพลังงานในชีวิตเริ่มเปลี่ยนแปลง มะนาวที่เลือกใช้ควรเป็นมะนาวสดผิวเรียบไม่แห้งไม่เหี่ยว ไม่มีรอยช้ำ เพราะมะนาวนั้นถือเป็นผลไม้แห่งการดูดซับพลังงานลบ มีพลังในการปลดปล่อยความทุกข์ เปิดทางให้กับพลังงานดี เข้าสู่ร่างกายและจิตใจ ก่อนนอนทุกคืนให้ตั้งจิตนิ่งๆ หลับตาหายใจเข้าลึก และเปล่งคำอธิษฐานในใจว่า ขอให้พลังดีใดๆที่อยู่ในโลกนี้ จงเข้ามาเสริมบารมีขจัดอุปสรรค เปิดโชค เปิดทรัพย์ให้กับข้าพเจ้า ขอให้สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามา ขอให้ความทุกข์ทั้งปวงมลายหายไป ในขณะเดียวกัน ให้เอามือแตะมะนาวไว้ชั่วครู่ ก่อนที่จะวางไว้ใต้หมอน แล้วนอนหลับตามปกติ หลายคนอาจจะฝันเห็นสิ่งต่างๆ บางคนฝันถึงพญานาค บางคนฝันว่าขึ้นไปยังสถานที่สูง บางคนฝันถึงทอง เงิน หรือแม้แต่ฝันถึง อดีตญาติผู้ล่วงลับ ซึ่งล้วนแต่เป็นสัญญาณของการเปิดทาง เมื่อทำต่อเนื่องไปทุกคืน ร่างกายและจิตใจจะเริ่มเปลี่ยน จิตจะสงบขึ้น สมองจะปลอดโปร่ง ความคิดชัดเจนขึ้น และที่สำคัญคือ โชคลาภจะเริ่มไหลเข้ามา คนที่ไม่เคยถูกหวยเลย อยู่ดีๆ ก็ถูกรางวัล คนที่ขายของไม่ดีก็มีลูกค้าแห่มาอุดหนุน คนที่ทำธุรกิจติดขัดเงินก็เริ่มหมุนคล่อง การงานที่เคยนิ่งก็มีคนชวนไปทำโปรเจกต์ใหม่ๆ ผลของการใช้มะนาวนั้นไม่ใช่แค่เรื่องพลังลับเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวพันกับพลังจิตของผู้ทำด้วย เพราะเมื่อเราตั้งจิตทุกคืนอย่างสม่ำเสมอ จะเกิดพลังจิตใต้สำนึก ที่กระตุ้นให้ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต นี่คือกฎแรงดึงดูดที่หมอดูและผู้รู้ด้านพลังงานต่างประเทศ ก็ยืนยันตรงกันว่าเป็นกลไกที่มีอยู่จริงในจักรวาล สัญญาณของการเปิดโชค หลังวางมะนาวไว้ใต้หมอน หลังจากที่ได้ทำพิธีวางมะนาวใต้หมอนติดต่อกันเป็นระยะเวลา 3-7 วัน หลายคนเริ่มพบกับปรากฏการณ์ที่น่าอัศจรรย์ บางคนเริ่มฝันแปลกๆ ซึ่งไม่ใช่เพียงความฝันธรรมดา หากแต่เป็นความฝันที่มีพลัง ส่งสารบางอย่างมาถึงผู้ฝัน เช่นฝันเห็นแสงสว่างจ้า ฝันว่าบินได้ ฝันเห็นน้ำใสไหลเย็น หรือแม้กระทั่งฝันเห็นเทพพญานาค หรือสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ นั่นล้วนเป็นสัญญาณว่าจิตใต้สำนึกของคุณได้เชื่อมกับพลังงานของจักรวาลแล้ว และนั่นคือก้าวแรกของการเปิดโชค ในศาสตร์ของหมอดูโบราณเชื่อกันว่า ความฝันคือช่องทางที่จิตเชื่อมกับมิติที่มองไม่เห็น เป็นภาษาลับที่บอกทิศทางของชะตาชีวิต เพราะฉะนั้นคนที่ฝันดีหลังทำพิธีนี้ แสดงว่าพลังงานดีได้ไหลเข้าสู่ตัวคุณแล้ว ถ้าใครฝันว่ากำลังรับของมีคนยื่นเงินยื่นทองยื่นอาหารให้ นั่นเป็นนิมิตที่บอกว่า โซ่โชคเริ่มขาดออกแล้ว โซ่ทรัพย์เริ่มไหลเข้ามาแทน บางคนหลังจากทำเพียงหนึ่งคืน ตื่นขึ้นมาก็รู้สึกสดชื่นผิดปกติ หายใจโล่ง ความเครียดหายไป ความรู้สึกหดหู่ลดลง นั่นคือพลังงานลบที่เคยก่ออยู่รอบตัวได้ถูกดูดลบออกไปโดยมะนาว เพราะมะนาวนั้นเป็นธาตุธรรมชาติ ที่มีพลังดูดซับคลื่นลบได้ดีมาก ยิ่งทำต่อเนื่องพลังลบจะลดลง พลังบวกจะเพิ่มขึ้น และชีวิตจะเริ่มเปลี่ยนคนลายมือกากบาทบางคนที่มีชีวิตติดขัดมานาน พอเริ่มทำพิธีนี้กลับพบว่ามีเงินไหลเข้ามาแบบไม่คาดคิด เช่นมีคนโอนเงินผิดเข้าบัญชี แล้วโทรมาขอบคุณ มีญาติที่ไม่ได้ติดต่อกันนานกลับโอนเงินมาให้ช่วย หรือแม้แต่ถูกสลากรางวัลเล็กๆ แบบไม่เคยคาดหวังมาก่อน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลของพลังแห่งการเปิดทางโชคลาภ ยิ่งถ้าทำพร้อมกับการสวดมนต์หรือสวดคาถาเรียกทรัพย์ เช่นคาถาเงินล้าน หรือคาถานาชาลิติ ในแต่ละคืนก่อนนอน จะยิ่งเสริมพลังให้มะนาวนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์มากขึ้น เปรียบเหมือนเป็นเครื่องมือในการเก็บสะสมพลังดี จากนั้นพลังเหล่านั้นจะค่อยๆกระจายสู่ชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะในการงาน การเงิน หรือแม้แต่ความรัก การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอาจเริ่มจากเล็กน้อย เช่นมีคนยิ้มให้โดยไม่รู้จัก มีลูกค้าติดต่องานเพิ่ม มีคำพูดดีๆเข้ามาในชีวิต หรือแม้แต่ได้ยินเสียงเรียกชื่อจากที่ไกลๆ สิ่งเหล่านี้คือปรากฏการณ์ของนิติทับซ้อนที่แสดงให้เห็นว่าพลังงานรอบตัว เริ่มเปิดรับทิศทางบวก อย่าเพิ่งมองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ เพราะในศาสตร์ของโชคลางเชื่อว่าความเปลี่ยนแปลงเริ่มจากพลังงานที่มองไม่เห็นเสมอ หากคุณเริ่มรู้สึกเบาสบายใจ มีความหวังอยากตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตในแต่ละวัน แสดงว่าโชคกำลังเดินทางมาหาคุณแล้ว และถ้าคุณคือคนลายมือกากบาทที่เคยผ่านความเจ็บปวดมาเยอะ ชีวิตเหมือนมีพัฒนาการที่มองไม่เห็น ลองทำวิธีนี้ให้ต่อเนื่อง แล้วจดบันทึกความฝัน ความรู้สึก และเหตุการณ์แปลกๆในแต่ละวัน คุณจะเห็นพลังการเปลี่ยนแปลงด้วยตาตัวเอง เสริมพลังมะนาวด้วยเจตนาและความสงบ สิ่งหนึ่งที่หลายคนมองข้ามไป เมื่อทำพิธีเสริมโชคต่างๆ ก็คือเจตนาหรือเจตจำนงภายในจิตใจ เพราะแม้ว่าคุณจะวางมะนาวใต้หมอนตามขั้นตอนไปทุกอย่าง แต่ถ้าใจไม่สงบ ใจไม่เชื่อ ใจยังลังเล หรือเหยียดสิ่งที่ทำอยู่ พลังงานจะสะท้อนกลับ และมะนาวจะไม่มีแรงพอในการทำงานร่วมกับจิตของคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุด แม้ยิ่งกว่าตำแหน่งของหมอนหรือชนิดของมะนาว คือสภาวะจิตก่อนนอนในแต่ละคืน ก่อนหลับตาให้พยายามปล่อยวางความคิด โรคติดโทรศัพท์ ลดเสียง รบกวน แล้วนอนนิ่ง ให้หายใจลึกๆประมาณ 9 ครั้ง เลข 9 ถือเป็นเลขมงคลของความก้าวหน้า แล้วตั้งจิตพูดกับมะนาวใต้หมอนว่า ขอให้ข้าพเจ้าหลุดพ้นจาก พัฒนาการทางกรรม ความจน ความติดขัด ขอให้ข้าพเจ้าได้รับโอกาส ได้รับช่องทาง ได้รับโชค ได้รับแสงสว่างในเร็ววัน ให้พูดในใจเงียบๆ หรือออกเสียงก็ได้ ขอแค่พูดด้วยความรู้สึกจริง เพราะพลังของคำอธิษฐาน เมื่อรวมกับพลังของธรรมชาติ มะนาว และพลังแห่งห้องพักที่สะอาด จะเกิดจุดรวมพลังงานที่ดึงดูดโชคอย่างลึกล้ำ อย่าลืมเสริมฤกษ์เสริมจังหวะด้วยวันมงคล อีกหนึ่งทริคที่สำคัญคือ การเริ่มพิธีนี้ในวันมงคล เช่นขึ้น15ค่ำวันจันทร์ธาตุน้ำเงินทองไหลเวียนดี หรือวันเกิดของตนเอง การเริ่มในวันเหล่านี้จะเสริมแรงส่งแรกที่ทำให้การทำพิธีทรงพลังมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะถ้าในคืนแรกนั้นเกิดฝันดี ฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ฝันว่าบินหรือฝันว่าได้เงิน นั่นคือสัญญาณว่าประตูพลังงานเริ่มเปิดแล้ว มะนาวหนึ่งลูก แต่อาจเปลี่ยนเส้นทางชีวิตได้ทั้งชีวิต เคยมีคนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือลายหนึ่ง เคยทำธุรกิจล้มเหลว ถูกโกงหนี้สินรุมเร้าชีวิตเหมือนติดลบ จนวันหนึ่งได้ยินวิธีนี้จากคลิปคำสอนของอาจารย์สายพุทธ จึงลองทำด้วยความหมดหนทาง เขานำมะนาวจากสวนของยายมาหนึ่งลูก ล้างและเช็ดให้สะอาด แล้ววางไว้ใต้หมอนสวดมนต์ และอธิษฐานก่อนนอน7 คืนติดต่อกัน คืนที่3เริ่มฝันว่าเดินอยู่ในป่า แล้วมีงูใหญ่ เชื่อว่าเป็นพญานาคหรืออยู่รอบตัว แล้วชูหัวขึ้นมองหน้า หลังจากตื่นเขารู้สึกเบาใจ เหมือนได้รับพลังบางอย่าง คืนที่5โทรศัพท์มีสายเรียกเข้า เป็นลูกค้าเก่าที่หายหน้าไปเกือบ2 ปี กลับมาติดต่ออีกครั้ง พร้อมสั่งของล็อตใหญ่ในสัปดาห์นั้น เขาได้เงินโอนเข้าบัญชีจำนวนมาก ทั้งที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อน และธุรกิจเริ่มกลับมาตั้งหลักได้ เรื่องนี้อาจฟังดูเป็นเรื่องเล่า แต่เกิดขึ้นจริงกับคนที่ศรัทธา และไม่ดูแคลนในพลังแห่งธรรมชาติ คุณอาจมองว่ามะนาวแค่ลูกเดียวจะเปลี่ยนชีวิตได้จริงหรือ แต่ในความเชื่อของศาสตร์แห่งพลังงาน พลังไม่ได้อยู่ที่วัตถุ แต่อยู่ที่ความตั้งใจ และการสื่อสารกับจักรวาล มะนาวคือสื่อกลางเป็นเสมือนพาหะให้จิตของคุณ สื่อสารกับแรงลึกลับในธรรมชาติ เมื่อคุณเปิดใจพลังก็พร้อมไหลมาหาคุณ ยิ่งคุณเชื่อมั่น ยิ่งคุณศรัทธา ยิ่งคุณทำด้วยความสงบ ไม่เร่งเร้า ไม่เร่าร้อน ปาฏิหาริย์ก็จะยิ่งมาเร็ว สัญญาณจากจักรวาลเมื่อโชคกำลังเดินทางมาหาคุณ เมื่อคุณได้เริ่มวางมะนาว ใต้หมอนเป็นประจำพร้อมด้วยจิตศรัทธาและความตั้งใจแน่วแน่ สิ่งที่ตามมาไม่ได้มาในรูปแบบเงินทันทีเสมอไป แต่จะมีสัญญาณหลายรูปแบบที่แสดงให้รู้ว่าโชคลาภความสำเร็จ และโอกาสใหม่กำลังขยับเข้าใกล้เข้ามา คนลายมือกากบาทเป็นคนที่มักมีจิตรับแรงพลังเหนือธรรมชาติได้ไว ดังนั้นสัญญาณเหล่านี้จะเกิดเด่นชัดในคนกลุ่มนี้มากกว่าคนทั่วไป 1. ฝันชัด ฝันแม่น ฝันเห็นสัตว์พามงคล หลังจากเริ่มวางมะนาว 13 คืน บางคนเริ่มฝันชัดเจนโดยเฉพาะฝันที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่นฝันเห็นพญานาค โชคใหญ่ ความเปลี่ยนแปลง ฝันว่าบินหรือเหาะได้ ได้พ้นจากอุปสรรคที่เคยติดค้าง ฝันว่าขึ้นภูเขา ลอยน้ำ ข้ามสะพาน เตรียมเข้าสู่ช่วงชีวิตใหม่ แม้แต่ฝันเห็นมะนาวแตก หรือน้ำมะนาวไหลออกมา ก็ถือเป็นลางดี หมายถึงพลังที่อัดแน่นเริ่มปลดปล่อยออกมาแล้ว 2. คนที่ไม่เคยได้คุยกันนานกลับมาติดต่อ มักจะเกิดขึ้นในคืนที่ 4 ถึงที่ 7 บางคนที่เคยติดต่องานติดหนี้หรือหายเงียบไปกลับโทรมา หรือทักมาทางโซเชียลอย่างไม่คาดคิด นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการดึงดูดพลังงานเก่า ให้คือจบเปิดทางให้สิ่งใหม่เข้ามาแทนที่ 3. ได้กลิ่นหอมจางๆ หรือรู้สึกเย็นๆตอนหลับกลางดึกบางคืน อาจรู้สึกเหมือนมีลมผ่านใบหน้า หรือได้กลิ่นหอมอ่อนๆ เหมือนกลิ่นดอกไม้ กลิ่นไม้หอม หรือกลิ่นมะนาว หากไม่มีที่มาแน่ชัดแสดงว่าพลังงานดีๆกำลังมาเยือนและเริ่มทำงานแล้ว 4. สิ่งของเสียหายที่เคยเก็บไว้หลุดออกจาก ชีวิต สิ่งของเก่าๆที่เสียหายแตกหัก หรือไม่เคยใช้งานอาจหลุดพ้นจากชีวิต เช่นโทรศัพท์พัง นาฬิกาหยุดเดิน กระเป๋าสตางค์ขาด เหล่านี้ไม่ใช่ลางร้าย แต่คือการเคลียร์พื้นที่ชีวิตเพื่อให้ของใหม่ที่ดีกว่าเข้ามาแทน 5. ได้ยินคำพูดซ้ำๆเกี่ยวกับโชค เงิน งานจากรอบตัว เช่น เปิดคลิปแล้วเจอคำว่าโชคดีมาก หรือมี คนส่งข้อความเกี่ยวกับการเงินการงานใหม่ หรือการเปลี่ยนชีวิต นี่คือสัญญาณจากจักรวาลว่าคุณเริ่มเข้าจังหวะใหม่ที่สูงขึ้น พลังงานภายนอกเริ่มสื่อสารกับคุณโดยตรง 6. นกหรือแมวมาเยี่ยมหน้าบ้าน สัตว์บางชนิดมีสัมผัสทางจิตไว โดยเฉพาะแมวดำ แมวขาว นกเอี้ยง ยิ่งนกกวักหรือนกฮูก หากวันใดจู่ๆมาเกาะหน้าต่างร้องหน้าบ้านหรือนั่งรอหน้าห้อง อย่าไล่ เพราะถือว่าโชคกำลังเดินมาหาคุณ ให้พูดเบาๆว่าขอรับทางดี ขอให้โชคเปิดทาง ขอบคุณที่มา แล้วปล่อยให้สัตว์นั้นเดินทางต่อไปเอง สิ่งที่ต้องทำหลังจากเริ่มเห็นสัญญาณ เมื่อคุณเริ่มเห็นสัญญาณเหล่านี้ให้หยุด และใช้ช่วงเวลานั้นทำซ้ำอย่างต่อเนื่อง ไหว้ขอบคุณพลังธรรมชาติทุกเช้า แม้เป็นแค่การพนมมือหน้าต่างหรือพูดในใจว่าขอบคุณธรรมชาติ ที่ส่งพลังดีมาให้ก็เพียงพอ การแสดงความสำนึกบุญ จะยิ่งเปิดช่องพลังให้กว้างขึ้น หมั่นทำความสะอาดหมอนและห้องนอน เพราะพลังงานดีจะไหลอยู่ในสิ่งที่สะอาดสดใส และมีแสงธรรมชาติ จัดเตียงทุกเช้าเปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเท แล้วเปลี่ยนผ้าปูทุก 7 วัน ทำบุญเล็กๆอย่างต่อเนื่อง เช่นหยอดเงินในกล่องบริจาควันละ 10 บาท หรือช่วยคนที่ลำบากเล็กน้อย เช่น ให้ทานน้ำดื่ม ช่วยยกของหยิบของแทน พลังดีจะสะสมเป็นทวีคูณ เสริมให้มะนาวทำงานได้ดียิ่งขึ้น มาถึงตรงนี้คุณเริ่มจะเข้าใจแล้วว่า พลังที่แท้ไม่ได้อยู่ที่วัตถุ ไม่ได้อยู่ที่เงิน ไม่ได้อยู่ที่จิตของเราเองที่พร้อมหรือไม่ การใช้มะนาวในใต้หมอน เป็นเพียงเครื่องมือกระตุ้นจิตให้ปลุกพลังในตัวขึ้นมาอีกครั้ง ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าชีวิตมีพลัง แม้จะยังไม่มีเงินเพิ่มในบัญชี นั่นก็ถือว่าคุณกำลังเดินถูกทางแล้ว บทสวดคาถาและเวลาทอง ในการวางมะนาวให้เกิดผลแรงที่สุด หลังจากที่เราได้วางมะนาวใต้หมอน ตามวิธีการและเริ่มสัมผัสสัญญาณจากจักรวาลแล้ว ขั้นต่อไปคือการเสริมพลังนั้นให้พุ่งสูง ด้วยการสวดมนต์และการตั้งจิต โดยใช้บทสวดเฉพาะที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเปิดโชค เรียกลาภ แก้กรรม ขจัดอุปสรรคเก่าๆที่ขวางไม่ให้ชีวิตเจริญ บทสวดเหล่านี้จะทำหน้าที่เปรียบเสมือนเสียงสะท้อนทางจิต ส่งคลื่นพลังงานเข้าสู่จิตวิญญาณ และธรรมชาติรอบตัว เพื่อเปิดช่องทางโชคลาภเงินทอง โอกาส และการเปลี่ยนแปลงชีวิต ช่วงเวลาทองในการวางมะนาวใต้หมอน ถ้าจะให้เกิดพลังที่สุดควรวางมะนาวและสวดคาถาในช่วงหลังเที่ยงคืน ช่วงนี้เป็นเวลาที่พลังงานเงียบสงบที่สุด ไม่มีคลื่นรบกวน จิตจะนิ่งและเชื่อมกับจักรวาลได้ง่ายที่สุดคือ วันพระขึ้น 15 ค่ำวันจันทร์ คืนเดือนมืดไร้แสงจันทร์ วันเหล่านี้เหมาะกับการเริ่มใหม่ ปล่อยของเก่า และรับของใหม่ คืนวันเกิดของตนเองถือเป็นคืนมงคลส่วนตัว ช่วงนี้จะเปิดพลังกรรมเก่าให้เคลียร์ได้ง่าย หากไม่สะดวกทำตามช่วงเวลานี้ ก็สามารถทำก่อนนอนได้ทุกวัน แต่สำคัญที่สุดคือ ต้องทำสม่ำเสมอ 7 วัน 14 วัน หรือ 21 วันติดต่อกัน เพื่อให้พลังเชื่อมต่อไม่สะดุด วิธีสวดก่อนนอน เพราะมะนาวใต้หมอนจุดธูปหรือเทียนหอมเบาๆ ถ้ามีไม่จำเป็นต้องไหว้พระใหญ่โต แค่มีใจสงบก็เพียงพอ วางมะนาวไว้ใต้หมอนข้างที่ศีรษะนอน ไม่ใช่หมอนหมุนคอ หรือวางไว้ข้างๆเตียงในถ้วยแก้วเล็กๆก็ได้ นั่งขัดสมาธิหลับตาหายใจลึก9 ครั้ง แล้วสวดบทต่อไปนี้อย่างตั้งจิต บทสวดเปิดดวงเรียกทรัพย์จากมะนาวใต้หมอน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 3 จบ นะชาลีปิยะมะมะ ปิโยเทวะมนุสสานัง ปิโยพมมานะมุตตโม ปิโยนาคะสุปันนา นังปิยะมหาราชาโน จะปูชิตา ปิโยนาคะสุปันนา นังปิยะมะนะชิต ขอจิตข้าพเจ้าจงโปร่งใส ขอกรรมเก่าอันเป็นอุปสรรคจงมลาย ขอให้โชคดีมีทรัพย์ ขอให้ลูกหนี้คืนเงิน ขอให้เจ้านายเมตตา ขอให้การงานก้าวหน้า ขอให้พลังแห่งธรรมชาติ จงรวมศูนย์ที่มะนาวลูกนี้ แล้วเปลี่ยนชีวิตข้าพเจ้าให้ดียิ่งขึ้น สาธุ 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 ไม่ต้องท่องเร็วค่อยๆท่อง ด้วยความรู้สึก ถ้าท่องไม่ได้ให้เปิดเสียงบทสวดจาก YouTube แล้วฟังจบทุกคืน อย่าบ่นว่าไม่เห็นเปลี่ยนแปลงอะไร เพราะคำพูดของคุณคือพลังกรรมใหม่ ที่คุณสร้างทันที ให้เปลี่ยนคำว่าเมื่อไหร่จะได้ เป็นขอบคุณที่กำลังจะได้ เสริมพลังด้วยน้ำมะนาว สะเดาะเคราะห์ ถ้าต้องการแรงผลมากขึ้น ให้เจาะมะนาวหลังจากครบ7 วัน แล้วคั้นน้ำมะนาวใส่แก้ว เติมน้ำเปล่าครึ่งแก้ว แล้วอธิษฐานว่า ขอให้สิ่งไม่ดี อุปสรรคโรคภัย ความจน ความคิดลบ ความติดขัดทั้งหลายจงออกไปจากกายวาจาใจของข้าพเจ้า ด้วยน้ำมะนาวนี่เถิด จากนั้นดื่มหรืออาบตอนเช้าในวันอาทิตย์ หากไม่แพ้กรดมะนาว หรือเทราดโคนต้นไม้ใหญ่แล้วกล่าวคำขอบคุณ มะนาว1 ลูก ศรัทธาความตั้งใจจริง ความสม่ำเสมอ จุดเปลี่ยนที่แรงกว่าดวงชะตา ทุกการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากใจ แต่ใจที่มีเครื่องมือ และทิศทางย่อมไปได้ไวกว่า เราขออนุญาตเขียนบทอวยพร ให้แบบเต็มพลังพร้อมคำเชิญชวนอย่างมีพลังศรัทธาดังนี้ค่ะ คำอวยพรจากจักรวาลแด่คนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ขออำนาจแห่งฟ้าดิน ขอแรงบุญจากอดีตชาติที่ท่านเคยสั่งสม ขอพลังจากธรรมชาติผ่านมะนาวหนึ่งลูกที่ท่านวางไว้ใต้หมอน จงหลอมรวมกัน กลั่นเป็นพลังบุญ ส่งตรงเข้าสู่ชีวิตของท่านบัดนี้ ขอให้ท่านผู้ลายมือกากบาท ผู้มีบุญแท้แต่แฝงอยู่ภายใน ผู้ที่กล้าเชื่อกล้าศรัทธาและกล้าทำพิธีอย่างตั้งใจ จงพบกับปาฏิหาริย์ ให้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย ให้ลูกหนี้ที่เคยเงียบ ขอคืนดีมาชดใช้ ให้ศัตรูแพ้ภัยตนเอง ให้โชคหล่นทับถูกหวยรางวัลที่ 1 อย่างไม่คาดฝัน ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางชีวิตใหม่ ให้โอกาสดีๆเข้ามาแบบไม่ต้องดิ้นรน ให้ชีวิตนี้ได้ลืมตาอ้าปากอย่างแท้จริง หากได้ยินคำนี้อยู่ตรงนี้ถือว่าบุญนำพาให้ท่านมาเจอ ขอเชิญทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นการเสริมบุญ เสริมวาสนา เสริมแรง ส่งให้ชีวิตของท่าน ยิ่งกดด้วยใจศรัทธา ยิ่งเสริมแรงดึงดูด ให้ปาฏิหาริย์เกิดไวขึ้น เพราะพลังจักรวาลมีจริง และพลังใจของคนลายมือกากบาทนั้นไม่ธรรมดา ใครที่ทำต่อเนื่องจะรู้เองในไม่ช้า ขอให้เฮงๆ รวยๆ ทุกท่าน สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ